F-22 Raptor คือหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัย และอันตรายที่สุด เท่าที่สหรัฐอเมริกาเคยสร้างขึ้นมา เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อครองความได้เปรียบในอากาศ โดยเฉพาะโดยผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี ล่องหนความเร็วความคล่องแคล่ว และการรับรู้สถานการณ์ขั้นสูง พร้อมอาวุธโจมตีทางอากาศและภาคพื้นดิน ที่แม่นยำ และรุนแรงถูกผลิตโดยบริษัทล็อกฮีดมาร์ติน โดยมีโบอิงเป็นพันธมิตรหลัก F-22 ถูกพัฒนาในโครงการ Advanced Tactical Fighter ของกองทัพอากาศสหรัฐ และเริ่มเข้าประจำการครั้งแรก ในเดือนธันวาคมปี 2005 F-22 เป็นเครื่องบินขับไล่เจเนอเรชันที่ 5 ลำแรกของโลก ซึ่งรวมเอาความสามารถในการล่องหนระบบคอมพิวเตอร์ขั้นสูงระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัย และสมรรถนะระดับสูง ทั้งในภารกิจโจมตีและป้องกันแม้ว่าเป้าหมายหลักของมันคือการครองอากาศแต่มันยังสามารถปฏิบัติภารกิจโจมตีภาคพื้นดินสงครามอิเล็กทรอนิกส์และการสอดแนมสัญญาณได้ด้วย โครงการนี้เริ่มต้นในช่วงสงครามเย็น โดยมีเป้าหมายในการตอบโต้เครื่องบินรัสเซียอย่างซู 27 และมิก 29 หนึ่งในคุณสมบัติสำคัญของ F-22 คือความสามารถในการล่องหนตัวเครื่องสร้างจากวัสดุที่ดูดซับคลื่นเรดาร์และออกแบบ ให้มีมุมเฉียงเพื่อลดการสะท้อนกลับของคลื่นเรดาร์อาวุธทั้งหมด ถูกเก็บไว้ภายในลำตัวแทนที่จะติดตั้งภายนอกปีกทำให้ลดการมองเห็นจากเรดาร์อย่างมาก เมื่อเทียบกับเครื่องบินรุ่นเก่าที่อาวุธมักติดตั้งภายนอก F-22 ใช้เครื่องยนต์ Pratt Whitney F1192 เครื่องทำให้มันสามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดเกินมอก 2.25 หรือมากกว่า 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เหนือกว่านั้น คือความสามารถในการบินด้วยความเร็วเหนือเสียง โดยไม่ต้องใช้เครื่องยนต์เสริม Super Cruise ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงและลดโอกาสการตรวจจับจากเรดาร์ได้อีกด้วยนอกจากนี้ยังสามารถบังคับทิศทางการพ่นไอพ่นทำให้มันคล่องแคล่วสูงมาก ในการต่อสู้อากาศระยะประชิด นักบินที่เคยบิน F-22 มักกล่าวว่า นี่คือเครื่องบินที่ดีที่สุด ในโลกภายในห้องนักบินถูกออกแบบเพื่อลดภาระการทำงานของนักบินด้วยหน้าจอแสดงผลที่ล้ำสมัยระบบควบคุมที่สะดวก และระบบเซ็นเซอร์ที่ให้ภาพสถานการณ์รอบทิศแบบเรียลไทม์เรดาร์ของเครื่องบินคือ APG 77 แบบ RSA ซึ่งสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน โดยมีโอกาสที่ศัตรูจะตรวจจับได้ต่ำมาก ด้านอาวุธ F-22 สามารถติดตั้งขีปนาวุธ M120 น้ำรอม และ 9 เซเบนเดอร์สำหรับต่อสู้อากาศ ส่วนในภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน ก็สามารถบรรทุกระเบิด JDAM หรือ Small Diameter Bombs ได้ในช่องอาวุธภายในนอกจากนี้ยังมีปืนกลแบบ M61A2 Vulcan ขนาด 20 มิลลิเมตร พร้อมกระสุน 480 นัดสำหรับการต่อสู้ระยะใกล้สิ่งที่ทำให้ F-22 เหนือกว่าคู่แข่งคือความสามารถในการควบคุมอากาศทั้งหมด ไม่ใช่แค่ชนะในการรบแบบ1ต่อ1แต่ ยังสามารถทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของภารกิจใช้ระบบเซ็นเซอร์ล่องหนในการเจาะแนวป้องกันของศัตรูรวบรวมข่าวกรอง และนำทางเครื่องบินอื่น ๆ ไปยังเป้าหมายในการฝึกซ้อมนักบิน F-22 มักจะสามารถทำคะแนนสังหารได้สูงถึง 31 หรือมากกว่า ซึ่งหมายความว่าในสถานการณ์จำลองเครื่อง F-22 สามารถสอยเครื่องบินข้าศึกได้ 30 ลำก่อนจะถูกยิงตก1ลำ อย่างไรก็ตามโครงการ F-22 ก็ไม่ได้ไร้ปัญหาเครื่องบินลำนี้มีต้นทุนการผลิตที่สูงมาก โดยราคาต่อเครื่องสูงกว่า 150 ล้านดอลลาร์สหรัฐเดิมทีกองทัพอากาศสหรัฐวางแผนจะจัดซื้อมากกว่า 700 ลำแต่สุดท้ายกลับจำกัดไว้ที่เพียง 187 ลำ เนื่องจากข้อจำกัดด้านงบประมาณและความเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์โลกหลังสงครามเย็น โลกหลังสงครามเย็นรวมถึงการมาของ F-35 ที่มีความหลากหลายในการใช้งานมากกว่าแม้ว่าบางคนจะวิจารณ์ว่า F-22 มีความเฉพาะด้านเกินไปสำหรับสงครามในยุคใหม่ แต่ผู้สนับสนุนยืนยันว่ามันยังคงเป็นเครื่องบินที่จำเป็นสำหรับการป้องกันประเทศ โดยเฉพาะเมื่อต้องเผชิญกับมหาอำนาจอย่างจีน และรัสเซีย F-22 ยังเคยถูกใช้ในภารกิจจริงในซีเรีย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพทั้งในการล่องหนและการโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำ F-22 ยังมีอิทธิพลอย่างมากต่อการพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่ ทั้งในด้านโครงสร้างวัสดุเทคโนโลยี และระบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งหลายองค์ประกอบถูกนำไปใช้ในการออกแบบ F-35 และยังเป็นหลักฐานสำหรับเครื่องบินรุ่นที่ 6 ที่กำลังจะมาในอนาคต เช่นโครงการ NGAD หรือ Next Generation Air Dominance อีกหนึ่งประเด็นสำคัญคือ F-22 ไม่เคยถูกส่งออกให้กับประเทศพันธมิตรใดๆแม้แต่ประเทศใกล้ชิดอย่างญี่ปุ่น หรืออิสราเอล สภากองเกรสสหรัฐได้ออกกฎหมายห้ามการส่งออกเครื่องบินลำนี้เพื่อปกป้องเทคโนโลยีอันล้ำค่าและรักษาความได้เปรียบของกองทัพอากาศสหรัฐ F-22 จึงเป็นเครื่องบินที่ใช้เฉพาะโดยกองทัพสหรัฐเท่านั้น ในการฝึกซ้อม F-22 มักถูกใช้เป็นเครื่องบินฝ่ายศัตรูเพื่อฝึกนักบินให้พร้อมต่อสู้ ในสถานการณ์จริงเครื่องบินรุ่นเก่าแทบไม่สามารถตรวจจับหรือโจมตี F-22 ได้แม้จะรู้พิกัดคร่าวๆก็ตามเทคโนโลยีการล่องหนความเร็ว และระบบควบคุมสถานการณ์ที่ทันสมัยทำให้ F-22 ได้เปรียบในการมองเห็นก่อนยิงก่อนและฆ่าก่อน ด้านการบำรุงรักษา F-22 มีความซับซ้อนและต้องการทรัพยากรสูง โดยเฉพาะส่วนเคลือบล่องหน และระบบอิเล็กทรอนิกส์อย่างไรก็ตามกองทัพอากาศสหรัฐได้พัฒนาโปรแกรมอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เครื่องยังคงพร้อมรบเช่นการปรับปรุงซอฟต์แวร์ระบบเรดาร์และอาวุธใหม่ๆ ซึ่งอาจทำให้เครื่องบินลำนี้สามารถใช้งานได้จนถึงปี 2040 หรือมากกว่านั้น ในช่วงเวลาที่สถานการณ์โลกเปลี่ยนแปลง และการแข่งขันระหว่างประเทศมหาอำนาจ เริ่มกลับมาอีกครั้ง F-22 Raptor ยังคงเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ไม่มีใครเทียบได้แม้จะมีจำนวนจำกัด แต่ศักยภาพในการต่อสู้นั้นสูงเกินพอที่จะปกป้องน่านฟ้าของสหรัฐ และพันธมิตร เป็นสัญลักษณ์ของพลังทางอากาศที่แท้จริงของอเมริกาเครื่องบินลำนี้ยังปรากฏในภาพยนตร์เกม